สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมกราคม สองพันสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาเองได้เป็นไพ่ The High Priestess แล้วก็ Six of Pentacles ไพ่ Four of Cups ไพ่ Ten of Swords แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ Strength ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกสำหรับแถวล่างได้เป็นไพ่ The Hangman Chariot แล้วก็ไพ่ King ถือดาบ ไพ่ Two of Cups แล้วก็เป็นไพ่สิบไม้ อิทธิพลใต้สำรับได้ Nine of Wands ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของเขาคนนั้นเนี่ยค่อนข้างมีลักษณะของการแบบคิดเยอะคิดมากอยู่พอสมควรนะครับ อาจจะมีพลังงานมี energy กับในเรื่องของความรู้สึกเบื่อหน่าย ความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ค่อยได้ดั่งใจบ้างเล็กน้อย กับในเรื่องของภาวะอารมณ์ ความรู้สึก หรืออาจจะเป็นการคิดไม่ออกบอกไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ แต่พลังงานมันก็ยังมีไพ่สองถ้วยเกิดขึ้นอยู่ สองถ้วยเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะยังอยากได้นะครับ กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะมีความสุขความสมหวัง หรือไพ่ใบนี้อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ไพ่มันอาจจะสลับกันได้นะครับว่าเราอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะเติมเต็มอยากจะได้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดี มีการเปรียบเทียบ มีความรู้สึกที่แบบเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็รู้สึกมีความเป็นนอยอะเนกาทีฟบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ แต่มันก็มีไพ่สองถ้วยมาแปลว่าความสุขความสมหวังความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ ยังมีโอกาสเติบโตไปข้างหน้าได้ ยังมีโอกาสที่คุณกับเขายังจะเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกัน ยังมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณได้นะครับ มีไพ่ The Chariot เกิดขึ้นด้วย Chariot ในสำรับไพ่วิสา tarot เนี่ยถือว่าเป็น Chariot ที่ดีกว่า Chariot ทุกสำรับเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะ Chariot ใน สำรับเนี้ยมีไม้คทา มีดาบ มีมีด มีเหรียญ แล้วก็มีถ้วย เห็นไหมครับ มีครบทุกใบเลย มันแปลว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมีโอกาสที่จะลงตัวกับความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้า เพียงแต่อย่าเพิ่งเนกาทีฟ อย่าเพิ่งที่จะเหมือนกับคิดเยอะคิดมาก หรืออย่าเพิ่งที่จะวิตกกังวลไปก่อนนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีโอกาสเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี แต่คุณต้องรู้จักมองการไกลในระยะยาว ถามว่ามองการไกลในระยะยาวแปลว่าอะไร สมมติว่าคุณกำลังมีประเด็นมีปัญหากับช่วงที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ แต่เราอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรตอนนี้ ให้เรามองไปอีกสักระยะหนึ่งสักสองเดือนสามเดือน เผื่ออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เพราะไพ่ใบนี้นะครับ Chariot คือการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี ส่วนสองถ้วยแปลว่ามีโอกาสที่คุณจะมี commitment ต่อจากนี้ได้ หรืออะไรที่มันดูไม่ชัดเจน หรืออะไรที่ยังดูแบบ ไม่ชอบมาพากล มีความรู้สึกที่เหมือนกับยัง เป็นอะไรที่เรายังไม่ไม่สามารถที่จะได้ อย่างเช่น commitment เนี่ยเรายังไม่ได้ หรือเรายังมีความรู้สึกว่าแบบเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้ว เรามีลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะให้มันเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีนะครับ แต่เรารู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะเราอาจจะมีความรู้สึกที่ยังนอยอยู่ ยังมีความรู้สึกที่เหมือนกับทำไมความรักมันไม่ชัดเจน ทำไมความรักความสัมพันธ์เขาไม่ให้สถานะกับเรา มีไพ่ The High Priestess เกิดขึ้น The High Priestess เนี่ยแปลว่าจริงๆเขาอาจจะยังดีกับคุณอยู่นะ แต่เพียงมันยังไม่มีสถานะ มันยังไม่ชัดเจนในสำหรับบางคน แต่นี่แหละคือประเด็นของตัวคุณเองที่คุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ยความรักก็ดีนะ อะไรก็ดูลงตัวนะ เขาก็ชอบเรานะ อะไรแบบเนี้ย แต่เราหาเหตุผลไม่ได้เลยว่าทำไมเขาไม่ให้คอมมิตเมนต์กับเรา ทำไมเขาไม่ให้เราเป็นตัวจริง ทำไมเขาไม่เลิกกับคนเก่าแล้วก็มาคบกับเราสักที ทั้งที่เราก็ทำทุกทางแล้ว เราก็โอเคกับเขาทุกอย่างแล้ว เขาก็เหมือนจะมาทางเราทุกอย่างแล้ว แต่ทำไมมันยังแบบติดอะไรอยู่อะ ประมาณนั้นถูกไหม จริงๆแล้วมันไม่ได้ติดอะไรหรอกครับ แต่มันแค่ต้องใช้เวลา แต่ตัวเราเองเนี่ย อาจจะยัง เอาพูดง่ายๆคือเราก็อาจจะยังใช้อารมณ์แหละกับการคิดการตัดสินใจ เพราะเราอาจจะมีความรู้สึกที่ ดูมองไปทางไหนแล้วมันก็มีความเป็นเนกาทีฟอะ ผมเข้าใจนะครับ ตัวคุณเองอาจจะกำลังมองคนคนนั้นกับแฟนของเราเนี่ย ที่มันยังไม่หลุดจากกัน แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบนี้มันยังคาราคาซังนี่ เฮ้ยแบบนี้มันยังไม่ชัดเจนนี่ บางคนอาจจะมีกรณีแบบนี้ แต่บางคนอาจจะไม่มีกรณีแบบนี้ บางคนอาจจะเป็นกรณีตอนในลักษณะที่ว่า เอ้าเขาก็โสดนะ แต่เราก็คบกับเขา เขาก็โอเคกับเรา เขาก็เทคแคร์ดูแลกับเราดีนะ เขาก็ให้ความสำคัญกับเรานะ แต่ทำไมเขาไม่ให้สถานะกับเราสักที นี่คือสิ่งที่คุณอาจจะกำลังวิตกแล้วก็กังวลกับเขาหรือเปล่าในความคิดของเขานะครับไพ่นี่อาจจะสลับกันเป็นตัวเรานี่แหละที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคกับความรู้สึกที่เขาทำไมคิดอะไรอยู่ทำไมไม่ชัดเจนกับเราทั้งที่ตามจริงแล้วอะเหมือนเขาบอกว่าเขาก็อยากจะมีความสุขความสมหวังกับเรานะแต่มันมีเงื่อนไขมันมีความรู้สึกที่ยังติดติดขัดขัดอยู่มันยังมีอารมณ์มันยังมีความรู้สึกที่เรายังไม่ถูกตอบโจทย์ถูกไหมคุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจที่เขาไม่ยอมให้สถานะกับคุณสักทีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Hangman The Hangman เนี่ยคือความรู้สึกที่อึดอัดใจมีความรู้สึกวิตกกังวลมีความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจนะครับความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนมันไม่มีใครอยู่นิ่งได้หรอกกับความสัมพันธ์ถูกไหมแต่ผมก็อยากจะบอกว่าการที่เราโฟกัสแบบเนี้ยเยอะๆเยอะๆมากเกินไปมันจะทำให้ mindset ของคุณน่ะเริ่มรู้สึกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับเหมือนเรากำลังโฟกัสกับความรักกับความสัมพันธ์เยอะจนเกินไปเรากำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ ยากลำบากความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ถูกเติมเต็มแล้วถ้าคุณไป จัสกับเขาไปเรียกร้องกับเขาไปอะไรกับเขามากเกินไปเนี่ยมันก็เป็นการด้อยค่าตัวเองด้วยแต่ถ้าคุณยังแค่รู้สึกแต่ยังไม่ได้ จัสยังไม่ไปอะไรกับเขานะยังโอเคอยู่แต่คุณจะกดดันดังนั้นเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่าเราต้องพยายามหันกลับมารักตัวเองปรับมุมมองปรับความคิดก่อนนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์บางทีความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาบางคนบอกว่าโหสองปีสามปีแล้วมันยังไม่พอเหรอกับการดูใจกันจริงๆอ่ะสองปีกับสามปีผมคิดว่ามันก็นานพออยู่พอสมควรแล้วแหละนะครับกับการดูใจกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนแต่ละคน หมายถึงคู่ของเราที่คนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีโลกส่วนตัว บางคนมีกำแพงบางคนมีลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังเขาเรียกว่ายังอยากใช้ชีวิตหลั่นล้าใช้ชีวิตโสดนะครับแบบนั้นเป็นต้นคืออยากจะบอกว่าคนเรามันไม่เหมือนกันจริงๆนะ คุณต้องเรียนรู้เขาให้มากกว่านี้ถ้าคุณต้องการเขา ผมบอกเลยนะครับหลายคนบอกว่ารีบเนกาทีฟทันทีเลยว่าทำไมหนูต้องเรียนรู้กับเขาด้วย ทำไมหนูต้องพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยหลายคนเนี่ยนะครับมาคอมเมนต์ผม ค่อนข้างเยอะ ผมอยากจะตอบทุกราศีให้ฟังเลยว่าหนึ่งถ้าคุณเรียนรู้กับเขาไม่มากพอคุณจะไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร ถ้าคุณรู้คุณจะไม่เร่งคุณจะไม่รีบขนาดนี้นะครับอย่างน้อยคุณก็ต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไรคุณอาจจะไม่รู้หรอกคุณก็มาดูไพ่กันเยอะแยะมากมายว่าเขาต้องเขาคิดอะไรอยู่คะเขาคิดอะไรอยู่ครับ หลายคนจะชอบคิดแบบเนี้ยแปลว่าคุณน่ะสอบตก relationship เพราะคุณยังเรียนรู้กันไม่มากพอ คุณยังเรียนรู้เขาไม่มากพอแล้วคุณจะใช้ชีวิตกับเขาได้เหรอครับ ขนาดคนที่เขาเรียนรู้บางทีเขาก็ยังพ่ายต่อโทสะพ่ายต่อความรู้สึกนะครับที่มากระทบ แต่คุณยังไม่รู้เลยว่าเขาต้องการอะไรจากคุณ และคุณยังต้องการอะไรจากเขา คุณรู้แหละว่าคุณต้องการอะไรจากเขา เพราะคุณเป็นคนคิดตัวเอง แต่คุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรถูกไหม อ่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ หรือเขาอาจจะมีตัวเลือกก็ได้ หรือเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังอยากใช้ชีวิตที่หลั่นล้าที่ยังไม่ได้อยากจะคอมมิต คือเป็นแฟนกันได้ฉันยังไม่อยากพร้อมที่จะมีครอบครัว ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน ยังไม่พร้อมที่จะมีลูก หรือยังไม่พร้อมในเรื่องของทุนทรัพย์ที่จะมาขอคุณแต่งงาน มันก็มีเหตุผลร้อยแปดแบบนั้นน่ะ อืม มันก็มีเหตุผลแหละนะ แต่พวกคุณไม่พูดกัน ไม่ศึกษากัน ไม่เข้าใจกัน แล้วคุณก็เอามาตัดสินว่าเขาไม่ให้ เขาไม่ชอบ เขาไม่ดี เขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่คู่เรา แบบนั้นเหรอครับ มันไม่ใช่นะครับ การที่เรามีปัญหา มีประเด็นกับเขาคนนั้น ไม่ได้แปลว่าเรากับเขาไม่ใช่คู่กันนะ คุณต้องใจเย็นๆก่อน ถ้าคุณคบกันมานานพอแล้ว แต่คุณยังไม่รู้ คุณยังไม่เข้าใจ แปลว่าคุณยังเรียนรู้กันไม่พอ คุณยังพัฒนาความสัมพันธ์ไม่มากพอ การพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย บอกไว้ก่อนว่ามันก็สำคัญ หลายคนก็เนกาทีฟอีกเหมือนกันว่าทำไมต้องพัฒนาความสัมพันธ์ เสียเวลาไหมกับการที่เราต้องพัฒนา เสียเวลาครับ ถ้าคุณเลือกคนที่ผิดตั้งแต่แรก แต่ถ้าคุณเลือกคนที่ถูกต้องนะ คุณพัฒนาเท่าไหร่ คุณยิ่งดีมากเท่านั้น อยู่ที่ว่าตัวคุณพัฒนาถูกคนหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกคนเนี่ยเสียเวลาจริงๆนะครับ คุณทำอะไรให้เขามากมาย แต่เขาไม่เห็นค่าคุณนี่ไม่ใช่นะครับ นั่นแปลว่าคุณเลือกไม่ถูกแล้ว แต่ถ้าเกิดเราเลือกถูกอะนะครับ แล้วเราพัฒนาความสัมพันธ์เติมเต็มน่ะ เขาก็เติมเต็มให้เราเนี่ยนะครับ เราดูง่ายๆเลย เราทำอะไรให้เขาแล้วเขาทำอะไรให้เราบ้างไหม ไม่ต้องทำให้เท่าเราก็ได้ แต่เขาต้องมีอะไรที่ reaction กลับมาบ้าง เขาต้องห่วงใยเราบ้าง เขาต้อง take care เราบ้าง เขาต้องรู้จักเราบ้าง แบบนั้นสินะครับ ถึงจะมีความสุขความสมหวัง ไม่ใช่มากอบโกยเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองกันทั้งสองฝ่าย คำว่ากอบโกยผลประโยชน์ไม่ได้แปลว่าเงินอย่างเดียว มันแปลว่าความสุขก็ได้ ไม่ใช่ว่าเราจะมาเอาความสุขแบบให้เขามาเหมือนเราเป็นซินเดอเรลล่า เราเป็น อ่า เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเราอะ เอาง่ายๆนะครับ ใครคิดแบบนี้ผิดนะครับ เพราะว่าอะไร ขนาดเราอะยังเติมเต็มตัวเองไม่ได้เลย แล้วเราจะเอาความรู้สึกของเราไปผูกติดให้คนอื่นเขามารู้สึก มันยากกว่าการที่เราเปลี่ยนความรู้สึกซะอีกนะครับ เราอย่าคิดว่าเราจะเปลี่ยนใครได้ง่ายๆนะครับ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันไม่มากพอ อันนี้ขอ ขอยกตัวอย่างนอกเรื่องนิดนึง แต่มันก็ยังเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับไพ่อยู่ดี อันนี้ผมอยากจะชี้แจงให้พวกคุณเข้าใจ แต่บางคนเนี่ยมาฟังเอาแต่ไพ่ดี ไพ่ดี ไพ่ดีอย่างเดียว มันไม่ดีหรอกครับ เพราะคุณไม่เปลี่ยนอ่ะ คุณไม่เข้าใจอ่ะ อืม เหมือนคุณมีเฉลยมีข้อสอบแล้วคุณไม่อ่านมัน คุณเอาไปนอนทับแล้วให้มันซึมเข้าสมอง มันเป็นไปได้ไหมครับ มันไม่ใช่ คุณต้องรู้จักปรับเปลี่ยน คุณต้องรู้จักเปลี่ยนแปลง คุณต้องรู้จักรักตัวเอง ต้องเห็นค่าตัวเองบ้างนะครับ อย่าทุ่มหมดใจนะ ประมาณนี้ ขอพูดแค่นี้แล้วกัน เพราะมันจะยาวเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันก็ไม่ถูกตอบโจทย์หรอก เพราะว่าอะไรครับ มันมีไพ่ใบนี้ด้วย Nine of Wands คุณจะรู้สึกเจ็บปวด คุณจะรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ เพราะเขาไม่ได้ให้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณนะครับ พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ ก็คือไพ่ใบนี้เลย หกเหรียญ อยู่ที่ว่าตัวคุณจะได้รับหรือไม่ได้รับ ไพ่เนี่ยขึ้นมานะครับว่าถ้าคุณทำถูกทางคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับ แต่ถ้าผิดทางคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนซอมบี้ที่เดินได้อะมีความรู้สึกที่แบบรักกันอยู่แต่ก็เหมือนไม่รู้จักกันเลยแบบนั้นเป็นต้นมันอยู่ที่การคิดการตัดสินใจว่าตัวคุณเองจะแบกภาระมากแค่ไหนไพ่ใบนี้คือสิบไม้สิบไม้หมายถึงการแบกภาระหมายถึงความรู้สึกหมายถึงตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะที่เราแบกทุกสิ่งทุกอย่างมาแต่ทุกสุดท้ายมันไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันมีไพ่ The High Priestess เนาะทั้งมี Third Party และไม่มี Third Party คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกเหมือนกับอยากจะจบความสัมพันธ์ลงไปเลยสิบดาบบางคนอาจจะอยากจบนะครับเพราะรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนมันไม่มีอนาคต ถ้าคุณรู้สึกแบบเนี้ยคุณก็ move on ได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าคุณรู้แล้วแหละว่ามันไม่ชัดเจนรู้แล้วแหละว่าเราแบบพยายามเรียกร้องเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นผลแล้วนะครับเราเรารักกันมาเป็นสองปีสามปีก็ยังไม่ได้คอมมิตอันเนี้ยคุณก็ move on ได้แล้วนะสิบดาบมาคุณตัดเถอะนะครับเพราะว่าต่อให้เราอยู่มันก็ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นถ้ามันเป็นสิ่งที่ตอบรับประมาณสองปีสามปีแล้วอะจริงๆผมไม่ได้พยากรณ์สองปีสามปีแต่หลายคนชอบมาบอกว่ารอเป็นสามปีรอเป็นแปดปีรอเป็นสิบปียังต้องรอเหรออันนี้คือบอกว่าตัดแล้วนะเออตัดไปเลยนะครับถ้ามันนานขนาดนั้นคุณจะรอให้ตัวเองเป็นซอมบี้ที่เดินได้อะมันก็ไม่ดีหรอกเนาะอันนี้คือความรักความสัมพันธ์ถ้ายังเป็นคนที่อยากถูกเลือกนะคุณก็ต้องพยายามบริหารเสน่ห์ตัวเองรักตัวเองนะครับแล้วก็พยายามต้องเรียนรู้ให้มากปรับให้มากพยายามเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเราต้องเป็นผู้ที่ต้องเลือกไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกการเป็นผู้ที่ถูกเลือกก็ดีอย่างนะถ้าเขามีความคิดเหมือนเราเราเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกมันก็ดีนะถ้าเขาเป็นคนดีแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับเหมือนไม่ได้ดีอะไรกับเราเลยแต่เรารอให้เขาเลือกเนี่ยไม่ดีหรอกเพราะว่าอะไรครับมันก็คือสิ่งที่เราต้อง พยายามปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแปลงซะ เราต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง strength คือผู้ที่แข็งแกร่ง ต้องรู้จักมีกลยุทธ์กับการรับมือนะครับ แล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง แล้วมันจะมีโอกาสที่คุณกับเขายังมีโอกาสเป็นคู่กันได้อีกครั้งหนึ่งจากไพ่สองถ้วย ยังมีโอกาสนะครับ ถ้าคุณทำถูกทาง และคุณยังเติมเต็มความรู้สึกในคนที่ใช่ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณ คุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณ ต่อให้ดีอีกร้อยครั้ง มันก็ไม่ใช่คู่ของคุณนั่นแหละครับนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ